สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมอสบาร์เบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับทำความสะอาดปัตตาเลี่ยนนะครับ WAHL MAGIC CLIP นะครับตัวนี้นะครับซึ่งเป็นปัตตาเลี่ยนที่แพงที่สุดในร้านของผมนะครับเห็นไหมครับมีพวกคราบพวกอะไรเยอะมากนะตอนนี้มันเริ่มจะไม่คมแล้วนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับก็ มีไขควงนะครับ แต่หลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะกำลังตกมากนะครับโอเค ขั้นตอนแรกก็ขันสกรูออกนะครับ2ตัวนะครับ ปึ๊บโอเคเอาไว้ตรงนี้ จากนั้นมาดูฟันกันนะครับโอ้ ตรงนี้หนักมากนะครับเป็นฟัน เหล็กหรือเปล่าเนาะ โอเคมาดูตัว นี้กันนะครับ แกะออกนะครับ แกะออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงออกตรงนี้ออกมานะครับปักอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็วางไว้ เห็นไหมครับ ค่าพวกผมโอ้เยอะมากครับ ผมก็นึกว่าแล้วว่าทำไมกำลังมันตกนะครับอันนี้มันหลุดออกมาเองนะไม่เกี่ยวนะครับ โอเคใช้แปรงนะครับปัด ผมดูท่าแล้วมันน่าจะเข้าไปข้างในนะครับ เชื่อผมไหม เพราะว่าไอตัว WAHL Magic เนี่ยมันจะเป็นช่องนะครับเห็นไหม มันจะเป็นช่องนะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปใน ห้องเครื่องได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการแกะตรงนี้ออกมาดู เพราะว่า ตัว WAHL MAGIC CLIP ของผมเนี่ยกำลังมันตกนะครับ ผมก็สงสัยนะขนาดใส่น้ำมันใส่อะไรมันก็เอาไม่อยู่นะครับคือกำลังมันตกอ่ะตัดผมหนาๆผมแข็งๆเนี่ยไม่เข้านะครับ ทำไมสกรูมันยาวจังวะ ได้แล้ว แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่ขนาดห้องเครื่องนะครับโอ้โหขนาดห้องมอเตอร์นะเนี่ย ยังมีพวกเศษผมเศษอะไรโอ้ย อย่างเยอะเลย โอ้ยเยอะ ผมนึกแล้วว่าทำไมกำลังของเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนพวกนี้มันตก แต่ก่อนมันก็ไม่ตกขนาดนี้นะครับมันน่าจะเป็นจากพวกที่มันมีเศษผมเศษอะไรเข้าไปข้างใน มันก็เลยมีปัญหา ทำให้เรา ทำงานช้านะครับช้าลง พูดง่ายๆก็เริ่มมอเตอร์เริ่มหมุนช้าแล้วก็ตัดช้าลงนะครับ ถ้าหากมันแรงเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา โอเคสว่างแล้วนะครับ ตอนแรกมันมืดตึ๊บเลยนะครับเนี่ย คือมองหาช่องว่างแทบไม่มีนะครับตอนนี้เริ่มเห็นแล้ว สะอาดขึ้นมาทันทีเลย ตอนเอาใส่ดูกิ๊บล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม มันจะมีแง่งนะครับ มันจะมีแง่งตรงนี้นะครับ สุบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับมันจะเข้ากึ๊บอย่างนี้นะครับกดลงเลยนะครับ เห็นไหมครับแนบชิดขันสกรูเข้าไปนะครับ สกรูตรงนี้นะครับมันจะมีแค่3ตัวแค่นั้นนะครับจากนั้นนะครับมา ทำการ ประกอบนะครับฟันปัตตาเลี่ยนผมลืมทำความสะอาดพวกนี้ลืมเลยว่ะ ทำความสะอาดฟันนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใส่ อันนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ตรงนี้ก่อน นะครับแล้วก็ โอเค หลังจากใส่ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็จะทำการ ใส่ตัวนี้นะครับ บีบลงไปนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม บีบลงไปเลยนะครับ เพื่อให้มันเข้าล็อกตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะเข้านะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อมันเข้าล็อกมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ของเจ้าตัวเมจิกเนี่ยจะเป็น อะไรที่แปลกกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่ามันไม่มีแบบ เป็นแง่งออกมาแล้วก็ให้เรา นั่นนะครับอันนี้คือมันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับเสียบเข้าไปคือเข้าล็อกดังกึกจบเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการประกอบ ฟัน นะครับ โอเค ใส่ทีละอันก็ได้นะแต่ผมใส่2อันนะครับผมโลภ โอเค โอเคจากนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เรามาตั้งฟันกันก่อนเหมือนที่ เคยตั้งกันทุกทีนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับให้มันพอดีกันนะครับ ห้ามเอียงอย่างนี้มากกว่ากันนะครับ ซ้ายนิดเดียวก็ไม่ได้นะให้มันพอดีอย่างนี้นะครับ หรือขวามากเกินไปก็ไม่ดีนะครับให้มันพอดีนะ หลังจากเราดูว่ามันพอดีนะครับจากนั้นเราก็มาตั้ง ตั้งฟันหน้านะครับโดยนะครับเราปรับตรงนี้เป็นเบอร์0นะครับไม่ห้ามปรับมาอย่างนี้นะครับอันนี้คือเราพลาดนะครับปรับดันขึ้นสุดนะครับเป็นเบอร์0นะครับ แต่ดีหน่อยนะครับของ WAHL Magic เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่แปะ ก็คือมันพูดง่ายๆก็คือมันดีมันตั้งฟัน ง่ายนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ดูเกณฑ์นะครับขันตรงนี้ก่อนนะครับผมจะทำการตั้งเกณฑ์นะครับ โอเค การตั้งฟันเนี่ยมันเป็นการตั้งที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ ครับเพราะว่าผมเนี่ยอัดคลิปอยู่ด้วยแล้วก็มีมือถือขวางหน้านะครับ มันก็เลยตั้งยากนะครับบางทีอาจหลุดเฟรมไปนิดนึงนะครับโอเคขันตรงนี้นะครับขันตรงนี้ แล้วก็มาดูนะครับดูแนวนะครับ ว่าฟันตรงนี้พอดีหรือตรงนี้ เลื่อนออกเยอะกว่ากันนะครับเราก็ต้องพยายามขัน ให้มัน พยายามดูนะครับว่ามันพอดีกันหรือไม่ โอเค ผมจะตั้งค่อนข้างชิดนะครับเพราะว่าพวก ฟันเฟดเนี่ยผมจะเอาไว้ไล่เฟดไล่ระดับนะครับสำหรับพวกงานเกรียนๆนะครับโอเคถ้าได้ เป็นเกณฑ์มีระดับมีแนวแล้วก็ขันเข้าให้มันแน่นๆเลยนะครับ โอเคให้ดู นะครับเกณฑ์ผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชิดไปนะครับอันนี้ห่างพอดีนะครับอันนี้ชิดไปนะครับแล้วต้องขันตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เอาขึ้นอีกนิดนึงครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ ตรงเป๊ะนะครับจากนั้นขัน เช็คดูนะครับ โอเคขันแน่นแล้ว นะครับดูดิ ได้แล้วนะครับ นะครับจากนั้นหยอดน้ำมันนะครับส่วนตรงนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่เอาประกบเฉยๆนะครับ ประกบอย่างนี้นะครับ ดันมาอย่างนี้ก็ประกอบได้แล้วนะครับมันเป็นแค่ที่ปิดตรงนี้เฉยๆนะ เห็นไหมครับ ปิดมอเตอร์เฉยๆนะ ใส่แล้วก็ปิดถ้าอยากให้มันแน่นก็หากระดาษทิชชู่มารองแล้วก็ ปิดใส่นะครับมันจะได้แน่นนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมัน ซ้าย จำผิดเมื่อกี้ขวาขวาแล้วก็ซ้ายด้านหน้านะครับปรับฟันขึ้นแล้วก็หยอดอย่างนี้นะครับ เปิดนะครับ ให้เครื่องมันทำงานนะครับ คว่ำลงอย่างนี้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการทำความสะอาดนะครับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ Magic Clip นะครับตัวนี้ นะครับตรงนี้ก็เอาทิชชู่นะครับมาใส่ก็ได้นะมันจะมีการดีดออกมาซึ่งเป็นกันทุกคนนะครับ นะเห็นไหมตัวนี้นะครับเอาทิชชู่นะครับมาใส่นะครับหรือเอาอะไรที่มันทำให้มันแน่นๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดดันเข้าไปอย่างนี้นะมันจะเข้าได้ทันทีนะครับพอดีนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งฟันของ ปัตตาเลี่ยนนะครับ WAHL Magic Clip ตัวนี้นะครับเป็นปัตตาเลี่ยนที่แพงที่สุดของผมนะครับตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนั้นผมสั่งมาในราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับลืม <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องช่างมอสบาร์เบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ